เฮ้ย
ระวังนะครับพี่น้อง
เฮ้ย เอ้ย ไฟแตกพี่น้อง
นะ
เออ อันตรายนะครับท่าน หางมือข้างนะครับ แตกไหมพี่น้อง
เบิ่งความปลอดภัยก่อนนะครับพี่น้อง เบิ่งความ
อันตรายนะครับพี่น้อง เบิ่งความปลอดภัยนะครับท่าน แตกคาฐานนะครับ
ประกาศให้พี่น้อง
วัยรุ่นโดนกระเรา
300 นั่นคือเลขกำกับ ขออนุญาตนะ ขออนุญาต ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ๆ ได้หลาย ไปหนึ่ง เทพสามโอ จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้ย มารุนแรงครับ ตึ้ง ลำดาบรุนแรงมากๆ จะเป็นไฟแห้งเด้อท่าน ไปเลยล่ะครับ มันพาไป มันเลย โอ้ย อ่อนยอดนะครับ อ่อนยอด นะ ไปกันไปครับ
ขอถามตีได้บ่ อ้ายขอถามตีได้บ่ อ้ายขอถามตีได้บ่ ที่รักงามบ้านอยู่ไสจังได๋บ่ อ้ายอยากขอถามไปฮักเจ้าตีได้บ่ ที่รักงามคนงามคนไทย อ้ายคนไทยได้บ่
โอ้ย โอ้ย แห้งครับ นะ บังก็ไม่ขยับเลยนะครับ ขยับเลยครับ
ขยับเลย
หัวกลับมา ทีมงาน สอง
แน่นอน ขาวโนโน จนตัวเข้าไป ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศครับ ตามลงมา 205 คะแนน
ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ๆ ได้หลาย ระดับ สว ขอให้แม่จงโชคดี หมู
สาม สอง หนึ่ง ไป
นี่เลย
โอ้ย นี่ก็บังมือ
โอ้